สวัสดีค่ะ ข้าวเช้าเฮามื้อนี้เนาะ นี่สิมียอดมะกอก เพิ่นเก็บมาให้ เพิ่นสิปลูกบักทุเรียนนั่นล่ะ เพิ่นเก็บมาให้ยอดงามๆเพิ่นตัด เพิ่นก็เก็บมาให้ เฮาก็สิมากินกับอันนี้ นี่คือลาบ ลาบปลานิล ลาบปลานิลเฮาเอามาจากไสรู้บ่ วืบ ปึ๊บ นี่ เฮามาต้มใส่หน่อไม้ส้มปลานิลโตหนึ่งเฮาต้มใส่หน่อไม้ส้มปึ๊บ พอต้มใส่หน่อไม้ส้มแล้วเฮาก็ไป แกะเอาจากโตมันนั่นล่ะมาลาบ เฮาสิได้จิ้มกับน้ำพริก ผักอันนี้เฮาเนาะ ยอดบักกอกอ่อนๆนี่ มุมมุมเข้าไปพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บคักแซ่บแน่ ป้าวันเฮ็ดข้าวกับข้าวตอนเช้ามื้อนี้ พู้นละใกล้สิได้กินก็เกือบเที่ยงพู้นละพี่น้องเฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะ ทางพี้เบิ่งลาบเราเนาะ ปลาตัวหนึ่งเราสามารถเฮ็ดได้สองอย่าง คือเราอยากกินลาบเราก็เฮ็ดลาบ ลาบปลานิลเรา ใส่ข้าวคั่วหอมแดง ชีฝรั่งต้นหอมใส่เข้าไปกระเทียมบักพริกซอย ใบมะกรูดใส่เข้าไปสำหรับคนเฮ็ดบ่เป็นก็ จำเอาจื่อเอาหั้นล่ะน้ำบักนาวน้ำปลา คนที่เป็นแล้วก็ง่าย คนที่บ่เป็นก็บ่เป็นคือว่านั่นล่ะบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดกินเนาะ เราก็ต้องเรียนรู้เอานำกันนั่นล่ะ น้ำบักนาวน้ำปลาแป้งนัวเราจักนิดหน่อยอย่าใส่หลายเด้อแป้งนัวใส่หลายบ่ดีเดะเลี่ยน ใส่พอแซ่บหั้นนะ นี่ ปลาตัวหนึ่งเรามีเฮ็ดได้สองเมนู ลาบปลานิลกับ ต้มยำปลานิลใส่หน่อไม้ หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองเราอะเนาะ หน่อไม้ดอง เว้าไทยแหน่เว้าลาวแหน่เพื่อสำหรับคนที่บ่รู้ภาษาอีสานภาษาลาวเนาะส่วนมากก็สิ อีสานเราน่ะหลายกว่า ผู้เป็นคนไทยบ่รู้ภาษาอีสานก็คือว่าล่ะบ่รู้ก็บ่รู้จักเขาเว้าอิหยังคือเราบ่รู้ภาษาฝรั่งหั้นล่ะ เขาเว้าไปเราก็ฟังไปฟุดฟิดโฟไฟอิหยังของเขาแหละเราก็เว้าไป เราบ่รู้อังกฤษเนาะเราเรียนจบ ป. สี่ คนสมัยเก่าจั่งซี้ล่ะผู้เฒ่า ป. สี่ สมัยเก่า แต่ว่าบ่ได้เอาไก่แลกออกเดะ เรียนจบแบบ อย่างดีเลยล่ะ ป. สี่ คักคักเลยล่ะ จบบ่ได้ตกชั้นเลย แต่ว่ามาเขียนเลขนี่ตกทุกเลขตกทุกตัว คอมเมนต์หาหมู่นี่ก็ผิดผิดถูกถูกก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ป้าวันแหน่เด้อสุดสวยสุดหล่อทั่วโลกบ๊ายบาย